คนผอมเนี่ยสามารถกลับมาเจริญอาหารและมีน้ำมีนวลได้ คนอ้วนเขา detect เจอไขมันเกิน น้ำตาลเกิน คอเลสเตอรอลเกิน ทำไมค่าต่างๆ เหล่านี้มันถึงลดลงได้ โพรไบโอติกเขามีความสามารถที่จะเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับร่างกายของเรา ทำไมคนอ้วนถึงผอมได้ คนผอมกลับมาอ้วนได้ เอาเคสนี้ก่อน ทำไมคนผอมถึงอ้วนขึ้นมาได้ จริง ๆ ไม่อยากจะใช้คำว่าอ้วนเลย เอาเป็นว่าคนผอมเนี่ยสามารถกลับมาเจริญอาหารและมีน้ำมีนวลได้ อย่างนี้ดีกว่านะคะ คนอ้วนเขา detect เจอไขมันเกิน น้ำตาลเกิน คอเลสเตอรอลเกิน ทำไมค่าต่างๆ เหล่านี้มันถึงลดลงได้ key ของมันคือประโยคเดียวค่ะ โพรไบโอติกเขามีความสามารถที่จะเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับร่างกายของเรา ซึ่งจุดนี้เองที่มันไม่เหมือนกับยาลดน้ำหนักที่คุณลูกค้าพยายามหามาเพื่อเติมน้ำหนักให้ตัวเอง เพื่อลดน้ำหนักของตัวเอง เขามีเป้าหมายเดียว แต่สำหรับโพรไบโอติกสำหรับ WinonaProbio เวลาเขาเข้าไปเนี่ยเขามีตัวสแกนเนอร์ดักจับ และสะกดคำว่าสมดุลหรือเปล่าอยู่ทุกๆที่สำหรับคนที่อ้วนเมื่อเขาสะกดเจอว่ามีไขมันเกิน เขาจะหลั่งสารไปทำให้สมดุล นั่นก็คือดักจับและขับออกของไขมันส่วนเกินสำหรับคนผอมที่รู้สึกว่าทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนสักที เขามีจุลินทรีย์ตัวที่ทำให้เขาเป็นอย่างนั้น การที่โพรไบโอเข้าไป detect เจอว่าเขาเป็นคนที่มีจุลินทรีย์แบบนั้นโพรไบโอติกจะไปทำให้เขาสมดุลสะกดออกค่ะทำให้เขาเจริญอาหารขึ้นมาได้ และมีน้ำมีนวลขึ้นมาได้ ดังนั้นอันนี้คือเหตุผลคือหลักการคือกลไกธรรมชาติของจุลินทรีย์ตัวนี้ที่ชื่อว่าโพรไบโอติก